บางดีลเป็นดีลที่ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันก็เป็นจริงและบางดีลเป็นไปไม่ได้เลยแต่มันก็เป็นข่าวกับสิบห้าดีลซื้อขายที่เป็นทั้งเรื่องจริงและไม่จริงครับ สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐครับวันนี้ผมจะเล่าเรื่องของตำนานข่าวลือเกี่ยวกับนักเตะซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกที่มีข่าวพัวพันจะย้ายมาเล่นในประเทศไทยข่าวพวกนี้ถูกเก็บรวบรวมตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาครับและผมเชื่อว่ามันเป็นดีลที่สุดยอดบางดีลเป็นดีลที่ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันก็เป็นจริงและบางดีลมันเป็นดีลที่เป็นไปไม่ได้เลยแต่มันก็เป็นข่าวข่าวพวกนี้ครับในยุคก่อนถ้าเป็นข่าวลือก็สร้างกระแสอยู่ในหนังสือพิมพ์ทำให้เราสนใจต้องไปซื้อตามแผงหนังสือเพื่อเอามาอ่านเอามาดูอยู่ในทีวีมันก็ทำให้เราเหลียวตาไปมองดูเฮ้ยข่าวนี้มันกระแทกหูเรามันน่าสนใจหันไปมองซะหน่อยสิมันจริงหรือไม่จริงปัจจุบันครับมันถูกเปลี่ยนผ่านมาอยู่บนโลกออนไลน์กระจายอยู่ในโซเชียลมีเดียข่าวลือพวกนี้ก็นำมาปั่นยอดไลค์ยอดแชร์ครับซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องปกติครับสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่เรามีสติมากพอหรือเปล่าคิดวิเคราะห์ได้เป็นไหมว่าข่าวพวกนี้มันมีมูลกับความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนี่คือความเป็นสีสันของวงการฟุตบอลไทยที่ผมอยากให้มีมานานแล้วครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดข่าวลือข่าวจริงถ้าพวกเราสามารถวิเคราะห์ข่าวเป็นมันก็ดูสนุกแต่ที่แน่ๆครับรวบรวมมาฟังกันเพลินๆครับนักเตะบางคนผมเชื่อว่าหลายท่านหลงลืมว่าเฮ้ยเคยมีข่าวพัวพันกับวงการฟุตบอลไทยบางคนเดินทางมาปรากฏตัวด้วยและที่สำคัญครับสำหรับคนยุคใหม่ที่อาจจะไม่ได้ติดตามฟุตบอลไทยหรือเพิ่งติดตามในช่วงนี้ก็ถือว่าดูไว้ให้เราได้รำลึกถึงวันที่ฟุตบอลไทยของเรานั้นโอ้โหมันมีความสนุกสนานมีสีสันของข่าวซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงไปทุกๆวันไล่ติดตามมาเลยครับกับสิบห้าดีลซื้อขายที่เป็นทั้งเรื่องจริงและไม่จริงครับ คนแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเธียร์รี่ อองรีไม่มีแฟนฟุตบอลในประเทศไทยคนไหนไม่รู้จักเขาคนนี้ครับกับดีกรีตำนานของทีมชาติฝรั่งเศสและสโมสรอาร์เซนอลด้วยแชมป์ฟุตบอลเขาได้มาเกือบหมดแล้วครับทั้งในระดับทีมชาติและสโมสรเราคงไม่เคยจินตนาการว่านักเตะระดับนี้จะมีโอกาสย้ายมาเล่นไทยลีกแต่อยู่ดีๆช่วงปลายปี สองพันสิบสี่ ก็มีข่าวโหมขึ้นมาบอกว่ายอดกองหน้าชาวฝรั่งเศสคนนี้มีโอกาสจะมาเล่นไทยลีกครับกับสโมสรที่เพิ่งจะได้สิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นมาอย่างนครราชสีมาเรื่องมันก็เริ่มมาจากเธียร์รี่ อองรีหมดสัญญากับต้นสังกัดนิวยอร์กเรดบูลในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ที่สหรัฐอเมริกาก็มีข่าวว่าเอเย่นของอองรีเสนอสัญญาของนักเตะรายนี้ให้กับสโมสรทั่วโลก หนึ่งในนั้นก็คือทีมสวาทแคทของบ้านเราผู้บริหารของทีมนครราชสีมาในเวลานั้นก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองครับว่าเอเย่นของอองรียื่นโปรไฟล์ของนักเตะมาให้ทีมพิจารณาจริงเรียกได้ว่าตอนข่าวนี้ออกมาทั้งสำนักข่าวเว็บบอร์ดเกี่ยวกับฟุตบอลไทยพูดถึงข่าวนี้ทั้งหมดเป็น Talk of the Town เลยทีเดียวแต่สุดท้ายข่าวมันก็เงียบไปเพราะว่าทางผู้บริหารของทีมสวาทแคทยอมรับว่าสู้ค่าเหนื่อย ยี่สิบ ล้านบาทต่อปีของอองรีไม่ไหว ไม่รวมกับโบนัสและก็เงื่อนไขอื่นๆมากมายที่อองรีต้องการหากจะย้ายมาเล่นไทยลีก แต่ถ้าเกิดเราตั้งสติและวิเคราะห์กันดูจริงๆโอกาสที่อองรีจะมาเล่นไทยลีกต่อจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐเนี่ยนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าอองรีรับค่าเหนื่อยตอนเล่นอยู่กับนิวยอร์กเรดบูลสูงถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทต่อปีส่วนใหญ่เนี่ยพวกเล่นในลีกท็อปของยุโรปก็จะไปโกยเงินในช่วงบั้นปลายที่อเมริกาดังนั้นการที่เขาจะย้ายมาเล่นในไทยแล้วก็ลดค่าเหนื่อยตัวเองที่เคยได้เกือบเจ็ดเท่าเขาทำเพื่ออะไรครับมันไม่มีทางเกิดขึ้นรวมถึงหลังจากที่อองรีหมดสัญญากับนิวยอร์กเรดบูลอีกสิบหกวันหลังจากนั้นเขาก็ประกาศแขวนสตั๊ดถือเป็นการปิดตำนานข่าวนี้อย่างถาวรสรุปแล้วข่าวนี้จริงหรือไม่จริงคิดกันเอาเองครับอีกหนึ่งนักเตะของอาร์เซนอลและทีมชาติฝรั่งเศสเพื่อร่วมทีมของอองรีที่เคยมีข่าวว่าจะย้ายมาเล่นไทยลีกก็มีอีกหนึ่งคนนั่นคือโรแบร์ต ปีแรสครับข่าวนี้เริ่มมาจากการให้ข่าวของโรเบิร์ตโปคูเรอร์ผู้จัดการทั่วไปของสโมสรเมืองทองในช่วงปี สองพันสิบ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเคยพบกับปีแรสมาก่อนพูดได้ว่ารู้จักกันรวมถึงเขายังสนิทกับอาร์แซนเวนเกอร์ผู้จัดการทีมระดับตำนานของทัพปืนใหญ่ทำให้โปคูเรอกำลังเจรจาเพื่อดึงปีแรสมาเล่นในไทยลีกข่าวลือที่ว่าปีแรสจะมาเล่นในไทยลีกได้รับความสนใจจากสื่อต่างชาติไม่น้อยเลยเพราะว่าตอนนั้นไทยลีกยังไม่เคยมีนักเตะระดับโลกย้ายมาเล่นแม้แต่คนเดียวตอนนั้นปีแรสอายุสามสิบเจ็ดก็เพิ่งจะถูกปล่อยตัวจากบียาเรอัลสื่อจึงคาดการณ์กันเลยครับว่าเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้นะที่ปีแรสเนี่ยจะย้ายมาเล่นกับกิเลนผยองในเวลานั้นซึ่งเป็นทีมที่ดีสุดของเมืองไทยและโปคูเรอยืนยันว่าปีแรสสนใจจะมาเล่นไทยลีกจริงแต่จนแล้วจนรอดครับการย้ายมาเล่นในไทยของปีแรสก็ไม่เคยเกิดขึ้นโดยสื่อในอังกฤษอย่าง บี บี ซี ได้รายงานข่าวว่าปีแรสไม่ได้สนใจจะไปเล่นฟุตบอลในทีมที่ไม่ใช่เกรด เอ ซึ่งเขาก็พูดแบบรวมๆนะครับสุดท้ายปีแรสก็ไปเซ็นสัญญากับสโมสรแอสตันวิลล่าแทนที่จะเป็นเมืองทองยูไนเต็ดครับต่อกันที่มิเชลเอสเซียงหรือว่าไมเคิลเอสเซียงหนึ่งนักฟุตบอลชื่อดังจากพรีเมียร์ลีกที่มีข่าวลืออย่างหนักว่าจะย้ายมาเล่นในไทยลีกหลังฤดูกาล สองพันสิบหก จบลงได้ไม่นานกับทีมแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนั้นอย่างเมืองทองตอนนั้นเอสเซียงในวัย สามสิบสามเนี่ยเพิ่งจะยกเลิกสัญญากับพานาติไนกอสและเขาเนี่ยมีความสนใจที่จะย้ายมาเล่นในไทยลีกจริงถึงขั้นที่ว่าส่งโปรไฟล์มาให้กับเมืองทองพิจารณาส่วนสื่อในประเทศกาหน้าบ้านเกิดของเอสเซียงถึงกับลงข่าวยืนยันว่าเอสเซียงจะเซ็นกับกิเลนผยองแน่นอนคุณลองจินตนาการภาพตามนะครับเมืองทองในเวลานั้นเพิ่งขายธนบูลเกษารัตน์ไปอยู่กับเชียงรายยูไนเต็ดเท่ากับว่าตำแหน่งกองกลางตัวรับของทีมหายไปพอดีการเห็นเอสเซียงเข้ามาดูเหมือนจะเป็นจิ๊กซอว์ที่จะมาเติมเต็มได้ทั้งในแง่ฝีเท้าและประสบการณ์แต่ว่าด้วยเรื่องของอายุเรื่องของเงินที่ต้องจ่ายไปบวกกับบทเรียนที่เมืองทองเคยซื้อนักเตะที่มีดีกรีสูงแต่ผลงานมาเล่นในไทยไม่ได้เรื่องครับเยอะแยะไปทำให้เมืองทองตัดสินใจไม่เดินหน้าเซ็นสัญญากับเอสเซียงจริงจังและสุดท้ายเอสเซียงก็ย้ายไปเล่นในลีกอินโดนีเซียช่วงต้นปี สอง พันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าเอสเซียงสนใจมาเล่นไทยลีกจริงและสำหรับผมข่าวนี้เป็นข่าวจริงครับมาดูดีลที่สี่กันบ้างระหว่างกาเบรียล บาติสตูต้ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดีลนี้อาจจะแตกต่างกับดีลอื่นสักหน่อยเพราะว่าไม่ใช่การย้ายตัวในฐานะผู้เล่นแต่เป็นการดึงมาเพื่อเป็นสตาฟด้วยชื่อเสียงของบาติสตูต้าที่คนไทยรู้จักกันดีเราจึงอยากเล่าให้ฟังซะหน่อยครับบาติสตูต้าเนี่ยแขวนสตั๊ดตั้งแต่ปี สองพันห้า ด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ว่ายอดดาวยิงชาวอาร์เจนตินรายนี้มี connection ส่วนตัวกับคุณเนวินชิดชอบประธานทัพปราสาทสายฟ้าด้วยเหตุนี้ย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบ ที่สโมสรบุรีรัมย์ พี อี เอ ถือกำเนิดขึ้นคุณเนวินจึงต้องการตัวบาติสตูต้ามาเป็นหนึ่งในสตาฟของสโมสรน่าเสียดายครับดีลนี้ไม่เกิดขึ้นจริงลองจินตนาการตามอีกแล้วครับว่าถ้าบาติสตูต้าเข้ามาเป็นโค้ชกองหน้าให้กับหัวหอกปราสาทสายฟ้านักเตะอย่างแฟรงค์อาชิมปงฟรองก์โอฮองซ่าถ้าอยู่ถึงยุคนี้ได้สอนดาวรุ่งไทยอย่างสุพนัทเหมือนตาหรือสุภชัยใจเด็ดสุภโชคสารชาติไม่แน่นะครับว่านักเตะเหล่านี้อาจจะกลายเป็นกองหน้าท้าระเบิดแบบบาติสตูต้าก็ได้ครับคนที่ห้ารายนี้คือดีลสนั่นไทยลีกของจริงครับนั่นคือควินตันฟอร์จูนกับสมุทรสงคราม เอฟ ซี เพราะถึงขั้นเดินทางมาที่สนามเหย้าของทีมปลาทูคะนองแล้วก็ถ่ายภาพยิ้มแฉ่งกับคุณสมศักดิ์สิริธรรมประธานสโมสรในยุคนั้นเรียบร้อยแล้วด้วยถึงจะไม่ใช่นักเตะระดับโลกแต่ด้วยดีกรีอดีตแข้งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถมมาเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยใครก็เชื่อครับว่าควินตันฟอร์จูนจะมาเป็นสมาชิกใหม่ของฟุตบอลไทยลีกแน่นอนแต่คุยไปคุยมาฟอร์จูนเรียกค่าเหนื่อย หกแสน ต่อเดือนครับแพงมากในยุคนั้นครับบวกกับสภาพร่างกายของเจ้าตัวที่หาความฟิตพร้อมลงสนามไม่เจอคือเราไม่ชัวร์ครับว่าสภาพของฟอร์จูนเป็นยังไงเพราะตอนอยู่แมนยูก็เจ็บออดออดแอดแอดทำให้ดีลนี้ก็ถูกล้มไปในที่สุดเหตุการณ์นี้เนี่ยผมรู้ดีครับเพราะว่าผมเดินทางไปทำข่าวพอดีในวันที่ควินตันฟอร์จูนมาที่สมุทรสงครามสีหน้าสีตาผมเชื่อว่าความคาดหวังก็คงจะมีพอสมควรเลยครับกับการเดินทางมาดูฟุตบอลไทยบรรยากาศมันก็น่าสนใจมาโกยเงินในช่วงบั้นปลายเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆบ้างแต่สุดท้ายพอเห็นสภาพสนามแล้วเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าปลาทูคะนองเนี่ยเป็นสนามปราบเซียนฟอร์จูนที่มีอาการบาดเจ็บเคยผ่าเข่าพักยาวมาแล้วกะจะมาเก็บเงินสุดท้ายพอเห็นสนามสงสัยจะเอาเงินที่จะเก็บเนี่ยต้องไปผ่าเข่าอีกรอบเลยกลับซะเลยครับข้ามมาที่อีกหนึ่งคนคนที่หกสำหรับผมนี่คือนักเตะชื่อดังที่เกือบมาเป็นสมาชิกของทีมปลาทูคะนองเหมือนกันหลังจากโดนยกเลิกสัญญากับทีมปอร์ตสมัธซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยโลดแล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษด้วยนั่นก็คือเอวันโกคานูครับคานูเป็นเพื่อนเก่ากับอาเดบาโยกาเดโบอีกหนึ่งตำนานลูกหนังฟุตบอลไทยซึ่งเป็นโค้ชของทีมสุพรรณบุรีคนปัจจุบันสมัยเล่นให้กับทีมชาติไนจีเรียชุดเยาวชนดังนั้นเนี่ยคานูมี connection ในเมืองไทยอยู่บ้างและเอเย่นของเขาก็ยื่นโปรไฟล์นักเตะมาให้ทีมไทยพิจารณาจริงๆเรียกได้ว่ามีโอกาสมากทีเดียวที่จะได้เห็นนักเตะรายนี้มาค้าแข้งในลีกบ้านเรา แต่ด้วยปัญหาเรื่องความฟิตและค่าเหนื่อยเหมือนเดิมครับเรียกเยอะไปหน่อยทำให้ทีมปลายดูขนองเลือกไม่เซ็นสัญญากับนักเตะระดับโลกอีกรายเพราะว่าคานูไม่ได้เล่นมาร่วมปีแถมถ้าเกิดเซ็นมาเล่นไม่ดีเสียเงินฟรีอีกครับดีลนี้จึงไม่เกิดขึ้นคนที่เจ็ดเอียนวอลเกอร์กับชลบุรีครับใครเป็นแฟนพรีเมียร์ลีกมาก็คงต้องรู้จักผู้รักษาประตูหนุ่มหล่อผมสลวยสวยเก๋ชาวอังกฤษที่เคยเป็นประตูมือหนึ่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ร่วมๆสิบกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนเอียนวอลเกอร์เนี่ยแขวนถุงมือในปี สองพันแปด แล้วก็ไม่ได้ลงสนามอย่างจริงจังตั้งแต่ปี สองพันห้า แต่ว่าชื่อของเขายังขายได้ครับโดยเฉพาะปี สองพันสิบ ที่ฟุตบอลไทยกำลังบูมใหม่ๆเป็นเรื่องยากที่จะปฏิเสธหากว่าผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติอังกฤษต่อสายตรงอยากมาเล่นฟุตบอลในเมืองไทยเรื่องของเรื่องก็คือวอลเกอร์ได้โทรหาคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐผู้จัดการทีมฝ่ายต่างประเทศของชลบุรีขณะที่พาแข้งเยาวชนของทีมไปเก็บตัวที่สหรัฐว่าตัวเขาเนี่ยสนใจจะย้ายมาเฝ้าเสาที่เมืองไทยโดยขอรับค่าเหนื่อย ห้าแสน บาทต่อเดือนแต่อย่างไรก็ตามครับเงินจำนวนนี้มันก็ยังแพงกับเพดานค่าเหนื่อยของทีมซึ่งทีมไทยในตอนนั้นผมเชื่อว่าการจ่ายเงินเดือนยังไม่ไปถึงขนาดนี้ยังไม่ถึงปัจจุบันและที่สำคัญกว่านั้นชลบุรีเนี่ยไม่ได้ต้องการหาประตูคนใหม่ครับในเมื่อทีมมีสินทวีชัยหทัยรัตนกุลอยู่แล้วจึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องเซ็นเอียนวอลเกอร์มาร่วมทีมนักเตะญี่ปุ่นกันบ้างครับเป็นดาวดังทีมชาติเป็นตำนานอีกหนึ่งคนเหมือนกันนั่นคือยาซูฮิโตะเอนโดชื่อนี้เชื่อว่าแฟนบอลไทยจำนวนไม่น้อยรู้จักเป็นอย่างดีกับผลงานของเขาทั้งทีมชาติและสโมสรรวมถึงคำกล่าวที่ว่าเขาคือนักเตะที่ได้ชื่อว่าเก่งที่สุดของประเทศญี่ปุ่นที่ไม่เคยออกไปค้าแข้งต่างแดน ข่าวในตอนนั้นฮือฮาถึงขั้นที่ว่าชลบุรีพร้อมจะจ่ายเงินห้าล้านต่อปีให้เอนโดย้ายมาหาความท้าทายใหม่ในประเทศไทยปี สองพันสิบเอ็ด ครับกับยุคที่ทัพฉลามชลเนี่ยคุมบังเหียนโดยโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลที่รู้สไตล์การใช้งานนักเตะญี่ปุ่นเป็นอย่างดีบวกกับคุณภาพคับแก้วของเอนโดทั้งการยิงการจ่ายการคุมเกมแค่คิดก็น่าสนุกแล้วครับว่าเอนโดจะเข้ามายกระดับทีมฉลามชลได้มากแค่ไหนแต่อีกแล้วครับสุดท้ายข่าวลือก็คือข่าวลือถ้าเรามองจากความจริงนะตอนนั้นเอนโดยังคงรักมั่นกับต้นสังกัดของเขาอย่างกัมบะโอซาก้าทั้งค่าตัวค่าเหนื่อยที่ชลบุรีไม่มีทางจ่ายไหวอยู่แล้วข่าวนี้มันก็เงียบไปเป็นเพียงแค่ข่าวให้ฮือฮาในหน้าหนังสือพิมพ์อยู่วันสองวันสามวันทุกวันนี้เอนโดในวัยสี่สิบคุณไปดูครับยังเล่นให้กับกัมบะโอซาก้าเหมือนเดิมไม่ย้ายไปไหนก็เรียกได้ว่าข่าวลือที่เขาจะย้ายมาชลบุรีเมื่อเกือบสิบปีก่อนมันก็คือข่าวลือข่าวลือจริงๆครับคนที่เก้านี่คือดีลอีกหนึ่งดีลที่ผมเนี่ยไปอยู่ในสนามเหมือนกันนั่นก็คือนักเตะดีกรีพรีเมียร์ลีกที่ได้เกือบมาเล่นไทยลีกนั่นคือน้องชายของริโอเฟอร์ดินานด์แอนทอนเฟอร์ดินานด์ครับตอนนั้นเจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในช่วงปลายอาชีพด้วยแอนทอนเกือบจะมาเล่นไทยลีกกับสโมสรเพื่อนตำรวจด้วยอายุเพียงแค่ยี่สิบเก้าปีเท่านั้นย้อนไปในปี สองพันสิบสี่ แอนทอนเพิ่งถูกยกเลิกสัญญาจากทีมอัลทันยาสปอร์ในตุรกีและสื่อทั้งในไทยอังกฤษต่างเล่นข่าวอย่างหนักว่าน้องชายของริโอ กำลังจะย้ายมาเล่นกับสโมสรเพื่อนตำรวจตอนแรกมันก็ดูเป็นข่าวลือครับจนกระทั่งเฮ้ยเดินทางมาไทยจริงว่ะเปิดตัวกับสโมสรเพื่อนตำรวจด้วยที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตรังเหย้าของทีมสุภาพบุรุษโล่เงินตอนนั้นเปิดตัวกันขนาดนี้โอ้โหใครจะไม่เชื่อครับผมไปในผมยังคิดเลยว่าเฮ้ยมันจริงเหรอวะแอนทอนเซ็นสัญญากับสโมสรตำรวจแน่นอนสื่อนอกก็ตีข่าวกันโครมครามครับบอกว่าโอ้โหฮือฮานะแอนทอนย้ายมาเล่นที่เมืองไทยเลยหลังจากนั้นแอนทอนกลับไปอังกฤษเพื่อเคลียร์เรื่องเอกสารเตรียมกลับมาช่วยทีมเพื่อนตำรวจในเลกสองของบอลไทยลีกปี สองพันสิบสี่ แอนทอนก็เงียบหายไปครับอ้าวสรุปยังไงอีกสองเดือนต่อมาเขาไปเปิดตัวเป็นนักบอลกับสโมสรเรดดิ้งในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษดื้อๆเลยครับงานนี้แฟนบอลไทยงงกันใหญ่ครับโอ้นักข่าวก็หน้าเหวอกันเลยแต่ความจริงแล้วไม่มีอะไรซับซ้อนครับผู้บริหารของทีมเพื่อนตำรวจในตอนนั้นเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของกลุ่มทุนไทยที่ไปเทคโอเวอร์สโมสรเรดดิ้งดังนั้นแอนทอนก็แค่ย้ายสัญญาที่เขาเซ็นกันกับเพื่อนตำรวจไปอยู่ที่เรดดิ้งหรืออันที่จริงจะเรียกว่าแอนทอนเซ็นสัญญากับเรดดิ้งและแวะมาเมืองไทยเพื่อเรียกกระแสคือปั่นนะครับให้มันเป็นข่าวเล่นๆก็อาจจะพูดได้ซึ่งหลังจากนั้นไอ้ที่บอกว่าเป็นหุ้นส่วนไปเทคโอเวอร์กับสโมสรเรดดิ้งนั่นก็คือคุณสำริดบัณฑิตกฤษดาเป็นผู้บริหารของทีมเพื่อนตำรวจในตอนนั้นผ่านไปหลังจากนั้นคุณสำริดบัณฑิตกฤษดาก็มาถูกจับได้ว่าจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เป็นหุ้นส่วนกับสโมสรเรดดิ้งหรอกครับสรุปแล้วดีลของแอนทอนเฟอร์ดินานด์ก็อาจจะเป็นการสร้างภาพลวงที่ลวงทั้งนักข่าวลวงทั้งแฟนบอลลวงทั้งนักเตะของสโมสรตำรวจและลวงทั้งผู้บริหารคนอื่นของสโมสรตำรวจด้วยครับคนที่สิบก็คือดิเอโก้ ฟอร์ลันครับมีข่าวกับสโมสรนครราชสีมาอีกแล้วก็เป็นช่วงที่สวัสดิ์แคทเนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในไทยลีกแล้วครับซึ่งเธียร์รี่ อองรีไม่ใช่กองหน้าระดับโลกเพียงคนเดียวที่มีข่าวว่าจะย้ายมาเล่นกับโคราชเพราะว่ายังมีดิเอโก้ ฟอร์ลันยอดกองหน้าชาวอุรุกวัยดีกรีนักเตะยอดเยี่ยมฟุตบอลโลก สองพันสิบ อีกหนึ่งคนด้วยฟอร์ลันตอนนั้นเพิ่งจะหมดสัญญากับทีมเซเรโซโอซาก้าในประเทศญี่ปุ่นผลงานเขาที่แดนปลาดิบไม่ค่อยดีครับอยู่ในช่วงขาลงทำให้นครราชสีมาวางแผนล่าตัวอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมคุณวัชรพลโตมรศักดิ์ผู้จัดการทีมในตอนนั้นก็บอกกับสื่อว่าดีลนี้สามารถเกิดขึ้นได้จริงหากฟอร์ลันยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองเพราะตอนนั้นอายุ สามสิบหก ปีแล้วฟอร์มการเล่นไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนแต่หลังจากนั้นข่าวการย้ายตัวของฟอร์ลันกับทีมสวัสดิ์แคทก็เงียบไปกับสายลมครับตามประสาข่าวลือย้ายตัวทั่วไปส่วนฟอร์ลันก็กลับไปเล่นฟุตบอลที่ประเทศอุรุกวัยบ้านเกิดในเวลาต่อมาคนที่สิบเอ็ดซามี่ฮูเปียกับสโมสรบางกอกกลาสหรือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดในปัจจุบันย้อนไปในปี สองพันสิบ ครับบอลไทยก็กำลังอยู่ในช่วงบูมมันก็มีข่าวว่าซามี่ฮูเปียอดีตกองหลังของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยจะย้ายมาเล่นในไทยลีกเป็นใครก็โอ้โหฟังแล้วขนลุกครับตอนนั้นเนี่ยซามี่ฮูเปียค้าแข้งอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนซึ่งเป็นพันธมิตรกับสโมสรบางกอกกลาสพอดีดังนั้นการจะดึงฮูเปียมาเล่นในไทยลีกถือว่ามีมูลอยู่บ้างแถมประธานสโมสรอย่างคุณปวินพิรมภักดีก็เป็นสาวกพันธุ์แท้ของสโมสรหงแดงด้วยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกหากว่าทัพกระต่ายแก้วอยากจะได้ยอดกองหลังรายนี้มาเล่นในถิ่นลีโอสเตเดียมถ้าถามว่า บี จี อยากได้ฮูเปียจริงไหมก็ต้องบอกว่าจริงแน่นอนฝีเท้าดีกรีนักเตะระดับโลกขนาดนี้ไม่มีใครไม่อยากได้ คุณสุภสินลีลาฤทธิ์ผู้จัดการทีม บี จี ในเวลานั้นก็ออกมายืนยันเองว่าสนใจจะดึงฮูเปียมาร่วมทีมแต่ความเป็นจริงก็คือฮูเปียในตอนนั้นยังคงยืนเป็นปราการหลังตัวหลักให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่ก็เลยไม่ใช่เรื่องง่ายที่นักเตะระดับนี้จะยอมย้ายมาเล่นในไทยลีกในขณะที่ตัวเองนั้นยังเล่นลีกระดับสูงไหวอยู่สุดท้ายดีลนี้ก็ไม่เกิดขึ้นและฮูเปียก็แขวนสตั๊ดไปกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในปี สองพันสิบเอ็ด คนที่ สิบสอง มานูเอล ฟรีดิชกับบางกอกกลาสและเมืองทองครับกองหลังชาวเยอรมันรายนี้ถือว่าพิเศษมากเพราะว่ามีข่าวจะย้ายมาเล่นในไทยลีกถึงสองครั้งสองคราด้วยกันครั้งแรกเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม ฤดูกาลนั้นหลังจากที่ฟรีดิชหมดสัญญากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็หาทีมในเยอรมันเล่นไม่ได้เขาก็ลองเดินทางมาทดสอบฝีเท้ากับทีมกระต่ายแก้วซึ่งไม่กี่วันหลังจากนั้นกุนซือของ บี จี อย่างโค้ชแท็กอาตพลปุษปาคมผู้ล่วงลับก็ออกมาบอกว่านักเตะรายนี้ไม่มีความตั้งใจและความกระหายมากพอที่จะเล่นในเมืองไทยจึงเลือกไม่เซ็นสัญญาตอนแรกก็ไม่มีใครสงสัยอะไรครับแต่สองเดือนหลังจากนั้นฟรีดิชดันไปเซ็นสัญญากลายเป็นนักเตะใหม่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แบบงงกันทั้งประเทศไทยซึ่งเป็นเพราะว่าตอนนั้นดอร์ทมุนด์มีเซนเตอร์แบ็กบาดเจ็บไปหลายคนเลยต้องเซ็นฟรีดิชมาแก้ขัดซึ่งเกมแรกที่ฟรีดิชลงเล่นให้กับดอร์ทมุนด์โดนบาเยิร์นยิงไปเละเทะ สามศูนย์ หลังหมดสัญญากับดอร์ทมุนด์ฟรีดิชตัดสินใจจะย้ายกลับมาเล่นเมืองไทยอีกครั้งในช่วงกลางปี สองพันสิบสี่ ครั้งนี้เขากลับมาแบบเงียบๆครับไม่เป็นข่าวแถมเดินทางไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วด้วยผ่านฉลุยไร้ปัญหาเหลือแค่จรดปากกาเซ็นสัญญาเท่านั้นแต่ปรากฏว่าทัพกิเลนผยองเปลี่ยนใจครับวินาทีสุดท้ายล้มเลิกดีลการคว้ากองหลังรายนี้ฟรีดิชจึงอดเล่นในไทยลีกแบบช่วยไม่ได้แน่นอนครับว่าโดนล้มโต๊ะขนาดนี้ฟรีดิชก็ไม่มีความคิดที่จะกลับมาหาโอกาสเล่นบอลในไทยลีกอีกเขาก็ย้ายไปเล่นในอินเดียและก็แขวนสตั๊ดในเวลาต่อมาคนที่ สิบสาม ครับโจโคกับ บี ซี เทโรศาสนะกลางปี สองพันสิบสี่ มีข่าวที่สร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลชาวไทยเพราะนั่นคือข่าวที่บอกว่าโจโคแข้งพรสวรรค์อดีตนักเตะของเชลซีและลิเวอร์พูลรวมถึงเวสต์แฮมกำลังจะย้ายมาเล่นในไทยลีกกับสโมสร บี ซี เทโรศาสนะโจโคเนี่ยเพิ่งหมดสัญญากับเวสต์แฮมและข่าวที่ว่าแข้งรายนี้จะย้ายมาเล่นไทยลีกก็เริ่มจะแรงขึ้นเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นการอ้างว่าประธานของทีมมังกรไฟในเวลานั้นอย่างคุณไบรอันแอลมาค่ามี connection อยู่ในอังกฤษบ้างแหละหรือการที่ผู้อำนวยการสโมสรอย่างโรเบิร์ตโปคูเรอจะออกมายืนยันว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ก็ดูเหมือนข่าวนี้จะกลายเป็นข่าวลือเพื่อเรียกกระแสมากกว่าเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานข่าวที่โจโคจะย้ายมาเล่นที่เมืองไทยก็หายไปกับสายลมอีกแล้วครับและโจโคก็ไปเซ็นสัญญากับแอสตันวิลล่าปิดตำนานข่าวนี้ไปโดยปริยายคนที่ สิบสี่ นิโคล่า อเนลกาถ้าคุณคิดว่าชื่อของอองรีกับฟอร์ลันจะเพียงพอต่อการเป็นข่าวต้อนรับการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกของนครราชสีมายังไม่พอครับยังมีหนึ่งคนนั่นคืออเนลกา ตอนนั้นข่าวลือออกมาตามหน้าสื่อว่าทีมสวัสดิ์แคทมุ่งมั่นสุดๆที่จะดึงอเนลกาซึ่งกำลังค้าแข้งอยู่ในอินเดียมาเล่นที่โคราชให้ได้เพื่อให้แฟนๆได้ใจชื้นจริงๆสักทีหนึ่งหลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวแต่ก็เงียบไปทุกรายตัวแทนของสโมสรโคราชในเวลานั้นยืนยันกับสื่ออย่างโกประเทศไทยครับบอกเลยว่าทีมสวัสดิ์แคทบรรลุข้อตกลงสัญญาเบื้องต้นกับอเนลกาเรียบร้อยด้วยเหลือเพียงแค่รายละเอียดปลีกย่อยเท่านั้นสื่อไทยตอนนั้นก็มั่นใจกันเลยครับว่าอเนลกาจะมาไทยลีกแน่ๆค่าเหนื่อยที่ตกลงกันก็สิบห้าล้านบาทต่อปีลงตัวทั้งสองฝ่ายแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายนครราชสีมามีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้บริหารดีลของอเนลกาถูกยกเลิกไปอย่างน่าเสียดายเราจึงอดเห็นกองหน้ามากความสามารถชาวฝรั่งเศสมาวาดลวดลายบนเวทีไทยลีกและดีลสุดท้ายที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้อเล็กซานโดร เดล ปิเอโรกับเมืองทองและปตท.ระยองครับสุดยอดนักเตะที่งดงามทั้งหน้าตาและฝีเท้าชาวอิตาเลียนคนนี้คือคนสุดท้ายที่เราอยากจะเล่าให้ฟังหลังจากมีข่าวกับทีมในไทยลีกถึงสองครั้งสองคราครั้งแรกเกิดขึ้นในช่วงกลางฤดูกาล สองพันสิบสอง ในยุคที่เมืองทองสุดจะแข็งแกร่งและทีมกำลังมองหากองหน้ามาร่วมทีมสักคนหนึ่งและชื่อที่เตะตาทัพกิเลนผยองคือเดลเปโรเพิ่งหมดสัญญากับยูเวนตุสครับปี สองพันสิบเอ็ด เมืองทองเพิ่งเซ็นสัญญานักเตะระดับโลกอย่างร็อบบี้ฟาวเลอร์มาเล่นให้กับทีมจะคว้าเดลเปโรมาเป็นคนต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องน่าตกใจแต่ว่าดีลนี้เป็นเดลเปโรที่เลือกจะไม่มาเล่นในไทยลีกครับโดยเขาตัดสินใจย้ายไปเล่นเอลีกออสเตรเลียกับซิดนีย์ เอฟ ซี แทนแต่เรื่องราวของเดลเปโรกับไทยลีกยังไม่จบครับปี สองพันสิบสี่ สโมสรอย่างปตท.ระยองเลื่อนชั้นขึ้นมาไทยลีกประกาศจะคว้าตัวอเล็กซานโดร เดลปิเอโรมาร่วมทีมให้ได้ข่าวนี้ก็ดังมากครับขณะที่อินดิเพนเดนต์สื่อในอังกฤษก็รายงานว่ากองหน้ารูปหล่อคนนี้กำลังจะย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ในเมืองไทยเรียกได้ว่าคอลูกหนังชาวไทยก็ฝันหวานครับอยากเห็นเดลเปโรย้ายมาวาดลวดลายกันแบบสดๆในสนามบ้านเราเวลามันก็เริ่มผ่านไปแล้วครับข่าวของเดลเปโรก็ค่อยๆเงียบลงไปเรื่อยๆสุดท้ายกองหน้ารายนี้ย้ายไปเล่นที่อินเดียนู่นครับแทนที่จะเป็นบ้านเราและก็แขวนสตั๊ดในเวลาต่อมา เป็นยังไงกันบ้างครับฟังมาเพลินๆนะครับบางคนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงไม่คาดคิดนะครับว่าโอ้โหยังถูกจับโยงเป็นประเด็นกับวงการฟุตบอลไทยได้และบางคนเราก็พลาดโอกาสในการได้ตัวเข้าไปทั้งที่จริงๆแล้วเรามีโอกาสก่อนลีกเพื่อนบ้านด้วยซ้ำนี่แหละครับคือสีสันของวงการฟุตบอลไทยช่วงระยะเวลาหนึ่งและปัจจุบันนะครับถึงแม้จะยังมีข่าวพวกนี้อยู่แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็ไม่สนุกเหมือนสมัยก่อนมันไม่คลาสสิกเนื่องจากว่านักเตะในยุคปัจจุบันนะครับโลกแห่งความเป็นจริงมันเริ่มที่จะห่างไกลกับฟุตบอลไทยไปทุกขณะแล้วครับฟุตบอลบ้านเราเริ่มที่จะอยู่ในพื้นฐานของการแข่งขันในเชิงแท็กติกกลยุทธ์การบริหารจัดการโดยที่ไม่ต้องเน้นการตลาดมากนักมันเริ่มที่จะถูกสร้างจากแบรนด์ของสโมสรเริ่มมีฐานแฟนบอลที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องใช้ข่าวพวกนี้ในการสร้างกระแสแต่ไม่วายหรอกครับ ข่าวพวกนี้ยังคงอยู่คู่กับวงการฟุตบอลและวงการกีฬาเพราะมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นกระแสทุกครั้งเมื่อมีข่าวพวกนี้เปิดขึ้นมาและทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับสี่ช่องทาง YouTube Facebook IG แล้วก็ Blockdit กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมได้ในทุกช่องทางและที่สำคัญนะครับฝากไว้ด้วย YouTube ครับไม่ได้ขออะไรกันมากอย่าลืมกด Subscribe ครับถ้าชอบคอนเทนต์ของเราแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทราบว่าเวลาผมลงคอนเทนต์ใหม่เมื่อไหร่เราจะได้มาพูดคุยกันในสังคมฟุตบอลของคิดไซด์โค้งวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ